ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ แม็คไกวร์พูดถึงป็อกบาหลังเจอกับซีซั่นที่น่าผิดหวังโยงถึงซีซั่นหน้า โดยทางแฮร์รี่แม็คไกวร์นะผมมารับค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดี ออกมาพูดถึงปอลป๊อกบานะผมไอหัวเปลี่ยนสีไอกิงกาเปลี่ยนสีปอลป๊อกบาคนนี้สตาร์ตัวตัดผมที่พบเจอกับซีซั่นก่อนและก็เจอกับความที่น่าผิดหวัง โดยแฮร์รี่แม็คไกวร์ปราการหลังชาวอังกฤษคนนี้ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะออกมาพูดถึงปอลป๊อกบาคนนี้กองกลางชาวฝรั่งเศสที่ต้องพบเจอกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังหลังโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักผ่านทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอดแคสต์ของแมนเชสเตอร์พอดแคสต์นั่นเอง โดยล่าสุดแฮร์รี่แม็คไกวร์ได้ออกมากล่าวมาว่าผมได้ลงซ้อมกับเขา สองถึงสาม ครั้งร่วมกับเขาและผมรู้สึกว่าในการซ้อมกับเขามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะเขามีร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงมากเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเขามีทุกอย่างที่นักเตะที่ดีควรจะมีแต่จากการที่เขาพลาดลงสนามในฤดูกาลนี้เป็นส่วนใหญ่หลังโดนการบาดเจ็บเล่นงานตอนนี้เขากำลังกลับมาผมมั่นใจว่าในฤดูกาลหน้านั้นเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจยิ่งขึ้นเลยนะ สำหรับปอลป๊อกบาคนนี้ย้ายมาจากมหาลัยจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของกาโชสลาตรีกลับมาสู่โรงละครแห่งความฝันกันอีกครั้งเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทแต่ตัวเขายังไม่ได้สามารถโชว์ฟอร์มและก็รักษามาตรฐานที่ดีได้ตามความคาดหวังจนถูกโจมตีอยู่บ่อยครั้งจนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตัวเขาออกมากล่าวว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ๆโดยมีราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและก็มาดริดจูเวนตุสสองทีมยักษ์ใหญ่ที่จะหวังดึงตัวเขาไปร่วมทีมนั่นเองครับ เอาละผมเป็นว่างานนี้นะฮะแม็คไกวร์นะฮะผมออกมาคอนเฟิร์มเลยว่าทางไอ้หัวเปลี่ยนสีหรือว่าปอลป๊อกบาคนนี้จะกลับมาเฉิดฉายในฟอร์มของเขาได้อย่างแน่นอนครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะสเปอร์ดวลแมนยูเกมแรกส่องสิบเอ็ดตัวจริงทั้งสองทีมจัดเต็มอย่างแน่นอน โดยสื่อผู้ดีตีข่าวนะผมแล้วรู้สึกตื่นเต้นจริงๆนะฮะเมื่อพรีเมียร์ลีกใกล้รีสตาร์ทเชื่อว่าสเปอร์ดวลแมนยูนั้นเกมแรกแถมกางแผนผังรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมให้ดูกันไปเลย โดยพรีเมียร์ลีกนะผมประกาศยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการมาว่าจะเริ่มกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในวันที่สิบสองมิถุนายนนี้หลังจากรัฐบาลของแดนผู้ดีนั้นเปิดไฟเขียวคลายล็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามสื่ออังกฤษรายงานมาว่าสถานีโทรทัศน์นั้นเริ่มวางคิวถ่ายทอดสดกันแล้วและคาดกันว่าเกมแรกจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันศุกร์ที่สิบสองมิถุนายนนี้ โดยเกมนี้นะผมจะมีความสำคัญต่อทั้งสองทีมนะฮะที่ต้องการโควต้าไปเล่นฟุตบอลถ้วยในยุโรปในฤดูกาลหน้าโดยก่อนที่ลีกจะระงับไปนั้นทางสเปอร์รั้งอันดับที่แปดของตารางคะแนนมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนปีศาจแดงอยู่ที่ห้ามีทั้งหมดสี่สิบห้าคะแนนครับ โดยหากเกมเตะในวันที่สิบสองมิถุนายนนี้ก็เชื่อกันเลยว่าบรรดาผู้เล่นสำคัญที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้จะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วทั้งแฮร์รี่เคนดาวยิงของไก่เดือทองมาคัสแรชฟอร์ดและก็ปอลป๊อกบาสองดาวดังของแมนยู ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมในเกมนี้ทางสื่อจอมแฉสื่อของอังกฤษนะฮะคาดกันว่าจะมีหน้าตาออกมาดังต่อไปนี้ เริ่มจากทางฝั่งสเปอร์กันก่อนนะครับผมผู้รักษาประตูก็จะเป็นอูโกโยริส ส่วนกองหลังก็จะใช้ยาเฟตทันกาก้าดาวิสันซันเชสโทบี้อันเดอร์เวโรแยนฟรตงเกนส่วนกองกลางจะใช้เดเรอารีมูซาซิโซโกแฮร์รี่วิงส่วนกองหน้าจะเป็นลูคัสมูราฮาริเคนและก็ซนฮึงมินนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมผู้รักษาประตูนะฮะจะใช้เป็นดาบิด เดเคอา กองหลังจะเป็นอาบราบัมบิสกาวิกเตอร์ ลินเดเลิฟฮาร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอ ส่วนกองกลางจะเป็นพอลบ็อกบ้าสกอตแม็กโชมิเน่บรูโน่เฟอร์นันเดส และกองหน้าจะเป็นแดเนียลเจมส์ มาคัสแรชฟอร์ดและก็อองโทนี่มาซิยานครับอ่านะผมนี่นะฮะก็เป็นผังคร่าวๆนะผม สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะลงฟาดแข้งกันในนัดเปิดสนามนะฮะหรือว่านัดรีสตาร์ทนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าแมนยูนั้นจะได้นักเตะคนใหม่เข้ามาเสริมทีมไหมหรืออะไรยังไงนะฮะถ้าได้มาปุ๊บจะพากันลง สิบเอ็ด ตัวจริงเลยไหมยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราดูฟุตบอลใจจะขาดอยู่แล้วครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ริโอเปิดชื่อสองนักเตะแมนยูเจ๋งสุดที่เคยเล่นด้วย โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์บอกเลยว่าทั้งสองคนนี้เท่านั้นชี้นักเตะแมนยูที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมสุดเท่าที่เคยเล่นด้วยโดยหนึ่งรายยังค้าแข้งอยู่ส่วนอีกรายเลิกเล่นไปแล้ว โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยกย่องคริสเตียโนโรนัลโดไปอีกทีมชาติโปรตุเกสนะฮะเป็นนักเตะเจ๋งที่สุดที่เคยเล่นด้วยขณะที่พอลสโคยกกองกลางชาวอังกฤษคนนี้ก็เป็นผู้เล่นอีกคนที่มีฝีเท้าอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน โดยทางเฟอร์ดินานด์คนนี้นะผมที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดระหว่างปี สองพันสอง ถึง สองพันสิบสี่ เผยหลังโดนถามนะฮะว่าใครเป็นนักเตะเจ๋งที่สุดที่เคยเล่นด้วยโดยเขาได้บอกว่าก็คริสเตียโนโรนัลโดง่ายแน่นอนจากสิ่งที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่แล้วแต่ยังมีอีกคนก็คือพอลสโคเขาเป็นนักเตะที่บ้ามากๆเลยนะ หากผมมีเงินสักก้อนหนึ่งหรือว่าก้อนสุดท้ายของชีวิตของผมแล้วต้องแทงว่านักเตะคนไหนจะยิงเข้าจากตำแหน่งไหนก็ได้ในสนามแล้วก็เขาสโคนั่นแหละคือคนนั้นเลยจะเป็นคนที่ผมวางเดิมพันอย่างแน่นอนเขาเหมือนมีเรดาร์เท้าของเขาบ้ามากเลยนะผ่านบอลก็โคตรเจ๋งไปเลยอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษให้ความเห็นเลยนะฮะโดยเมื่อถูกถามถึงเรื่องสโคเลิกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเร็วเกินไปหรือเปล่านั้นเฟอร์ดินานด์ได้ให้คำตอบมาว่าใช่แน่นอนแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่เล่นตำแหน่งที่เหมาะสมแบบที่เขาอยากจะเป็นนี่นะครับผมก็เป็นคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะที่ได้บอกว่าสองนักเตะที่แมนยูที่เจ๋งที่สุดที่เขาเคยเล่นด้วยก็คือสองคนนี้นั่นเองครับนะผม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สื่อแฉ ฆิเมเนซเลือกทีมใหม่แล้วหลังมีข่าวกับลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทางราอูล ฆิเมเนซผมดาวยิงชื่อดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวเลือกทีมใหม่ได้แล้วหลังตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทีมทอล์กสื่อลูกหนังชื่อดังแฉ ราอูล ฆิเมเนซยอดกองหน้าของทีมชาติเม็กซิโกของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์นะฮะพร้อมปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อย้ายไปอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ โดยสำหรับฆิเมเนซคนนี้วัย ยี่สิบเก้า ปีนะผมได้โชว์ฟอร์มไปแล้วอย่างร้อนแรงโดยซัดไปแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด แปดสิบแปด นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยฤดูกาลนี้กดไปแล้วทั้งหมด สิบสาม ประตูนะฮะกับอีก หก แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้ตกเป็นที่หมายตาหรือว่าหมายใจนะผมของ สาม ทีมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามรายงานข่าวจากทีมทอล์กระบุว่าฆิเมเนซคนนี้ พร้อมปฏิเสธทั้งทีมแมนยูและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะเนื่องจากมีความแน่วแน่ว่าต้องการย้ายไปค้าแข่งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นและการจะได้ร่วมงานกับเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมคนเก่งของหงส์แดงก็คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับและผมจะย้ายไปเพื่อจะเอาแชมป์หรือว่าจะไปเอาหน้ากันแน่ครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กอนโดบาเสียดายผีแดงใช้งานบลูกาโกไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ โดยอีบัน กอนโดบานะผมตำนานกองหลังของอินเตอร์มิลานแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมามาว่าโรเมลู ลูกาโกล้มเหลวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกเป็นเพราะโค้ชไม่รู้จักวิธีการใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดเอง โดยลูกากูนั้นคือนักฟุตบอลที่เก่งกาจที่สุดเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงล้มเหลวกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ชัดเจนเลยว่าทางนู้นไม่สามารถเค้นศักยภาพที่แท้จริงของลูกากูคนนี้ออกมาได้เลยจะทำให้ฤดูกาลที่แล้วเป็นฝันร้ายสำหรับตัวนักเตะอย่างแท้จริง โดยเด็กคนนี้พิสูจน์ให้เห็นมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะฮะว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นกองหน้าระดับท็อปและเก่งพอจะพาทีมใหญ่ๆคว้าแชมป์ได้ด้วยและความมุ่งมั่นตั้งใจตลอดปลายปีในเวทีพรีเมียร์ลีกทำให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ พวกเราทุกคนในทีมอินเตอร์มิลานประทับใจมากที่ลูกากูนั้นมีความเป็นผู้นำสูงเขาทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวออกมาดีตลอดเวลาจนเพื่อนๆรักและก็เคารพเขาอย่างสูงเลยทีเดียว เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับแมนยูนะที่ปล่อยตัวนักเตะเก่งๆแบบนี้ออกมาทั้งที่ยังไม่ได้ใช้งานเต็มที่เลยแต่หากพูดในฐานะของคนทัพงูใหญ่แล้วล่ะก็ถือว่าเป็นสุดยอดดีลที่อันโตนิโอคอนเต้ทำสำเร็จในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนครับ อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็เป็นที่กล่าวขานกันนิดหน่อยนะฮะที่ทางแมนยูของเรานั้นไม่ได้ใช้งานลูกากูหรือว่าไอ้ตู้เย็นคนนี้แต่ประสิทธิภาพเหมือนกอนโดบาเขาว่าไหวนะฮะแต่ก็เท่าที่ดูจากผลงานแล้วมันก็ไม่น่าที่จะให้เขาอยู่ต่อไปนะมากกว่านะฮะผมว่านะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ โชเซ่ มูรินโญ่เหน็บผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกถ้าไม่อยากแข่งก็อยู่บ้านดูบุนเดสลีกาไป โดยโชเซ่ มูรินโญ่อดีตนายใหญ่ของเชลซีและก็แมนยูนะฮะออกโรงจ้วงผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกถ้าไม่อยากแข่งต่อก็อยู่บ้านดูบุนเดสลีกาไปดีกว่าหลังมีบางทีมยังไม่เห็นด้วยที่จะกลับมาแข่งขันในเร็วๆนี้จากการรายงานของ Daily Mail สื่อชื่อดังของต่างประเทศนะฮะ โดยหลังจากที่รัฐบาลอังกฤษไฟเขียวให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาทำการแข่งขันกันได้อีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้แบบห้ามแฟนบอลเข้าชมหลังถูกเลื่อนเพราะการแข่งขันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนั้นทว่ายังไม่สามารถระบุวันที่ได้อย่างแน่นอนในการแข่งขันหลังมีบางสโมสรมองว่าเร็วเกินไปที่จะทำการแข่งขันทำให้โชเซ่ มูรินโญ่นั้นกุนซือสเปอร์ถึงขั้นเหน็บเบาๆกลางที่ประชุม โดยการประชุมของสมาคมผู้จัดการทีมลีกอาชีพครั้งล่าสุดนะฮะยังคงไม่สามารถกำหนดวันที่จะทำการแข่งขันต่อได้อีกครั้งหลังกุนซือของทีมพรีเมียร์ลีกบางคนยังไม่เห็นด้วยที่จะให้กลับมาแข่งขันต่ออย่างเช่นเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนซิตี้แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือของเชลซีไนเจลเพียร์สันกุนซือของวัตฟอร์ดและก็เกรแฮมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง ซึ่งนั่นทำให้กุนซือชาวโปรตุเกสคนนี้นะครับผมหงุดหงิดไม่น้อยเลยนะฮะถึงขั้นเหน็บกลางที่ประชุมผ่าน video conference มาว่าอยู่บ้านแล้วก็ดูบุนเดสลีกาไปซะพวกนายนะถ้าไม่เต็มใจที่จะกลับมาแข่งขันกันต่อให้จบผมต้องการฝึกซ้อมและต้องการให้พรีเมียร์ลีกกลับมาทันทีที่ปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราเห็นลีกอื่นๆนั้นกำลังเตรียมตัวกันแล้ว ผมภูมิใจที่ผู้เล่นของผมทุกคนพยายามรักษาความฟิตในช่วงที่ผ่านมา พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมรวมถึงความรักและก็ความทุ่มเทเราทุกคนทำงานกันอย่างหนักนะเราต้องแยกกันซ้อมวิ่งแต่ตอนนี้สนามฝึกซ้อมของเรานั้นกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังรออนุญาตให้ฝึกซ้อมเป็นกลุ่มเล็กๆได้ซึ่งผมพร้อมสนับสนุนเต็มที่เลยทีเดียว ทั้งนี้นะผมเบื้องต้นพรีเมียร์ลีกกำหนดจะกลับมาทำการแข่งขันกันได้อย่างเร็วสุดในวันที่ สิบสอง มิถุนายนแต่จากปัญหาดังกล่าวอาจทำให้ต้องเลื่อนเป็นวันที่ สิบแปด หรือว่าวันที่ สิบเก้า มิถุนายนก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรในงานนี้ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ